เรานับถือพุทธกับผี นะ บ้านเรานับถือพุทธกับผีครับพวกผมก็เลยรังสรรค์ลายนี้ขึ้นมาเป็นลายเครือเขากาบ มีตำนานบอกว่าสมัยแต่ก่อนมันจะมีเครือ ตัวนี้นี่แหละขึ้นไปบังดวงอาทิตย์แล้วทำให้ไม่มี แสงลงมาแล้วก็ ปู่ตาชื่อจักรลักดวงใกล้ เนี่ยเป็นคนตัดเครือเขากาบนี้สามเดือน กับอีกสามวัน ถึงได้ เครือเขากาบนี้ล้มลงมา ทีนี้พวกพญาแถนที่อยู่ข้างบนเครือเขากาบนั้นก็ตกลงมาด้วย ตกลงมาแล้วก็เข้าสิงอยู่กับคนก็เลยมีความเชื่อบางมดมามาเกิดขึ้นมา ครับ
อ่าขอแสดงความยินดีกับลำดับที่หนึ่งด้วยนะครับ ลายเครือเขากาบนะครับ
ไม่ได้ คือลอกเข้ามาแต่พยายามคิดว่ามันคืออะไรเวลาเรานำเสนอเวลาเราขายมันก็จะคนที่ซื้อเนาะเขาเอ๊ะเออใช่ฉันซื้อดีกว่าเพื่ออาจจะทำให้ตัวเองดูขลังขึ้นหรือตัวเองใส่แล้วก็คือป้องกันพูดผีปีศาจอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือที่หนึ่งของเราไพรบึงนะคะอันนี้ก็คือให้เรารู้ได้เลยว่าคนที่เป็นแชมป์ในเรื่องการ แส่วผ้าของไพรบึงก็คือน้อง
อุเทนครับอุบลครับ
เออา ที่สองนะคะลายอะไรนะคะ
สำโรงค่ะ อันนี้คือดอกสำโรงนะคะ เป็นต้นสำโรงพลันค่ะ ต้นสำโรงนี่คือแบบ นานมากเป็นต้นของหมู่บ้านของเราค่ะ ไม่รู้กี่ร้อยปีจำไม่ได้ อันนี้คือสัญลักษณ์ของสำโรงพลันก็คือดอกสำโรงค่ะ ก็อยาก อยากจะเอามาให้ทุกคนรู้ค่ะว่าเออนี่ดอกสำโรงประมาณนี้ อ่านะคะ
นะคะอันนี้ก็คือเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนก็คือสำโรงพลันก็คือดอกต้นสำโรงเคยเห็นต้นสำโรงไหมยังอยู่ไหมมีอยู่แล้วต้นสำโรงเขาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ไอ้ต้นใหญ่ใช่ไหม
ต้นใหญ่อยู่หน้าศาลานะครับฝั่งทิศใต้
นะคะอันนี้ก็คือ อันนี้เขาสื่ออัตลักษณ์ของหมู่บ้านเขาก็คือดอกสำโรงเนาะอ่า เบอร์เจ็ดนะคะอันดับที่สามอันนี้ก็คือลายอะไรคะ
อันนี้เป็นลาย ดอกเข็มขาวค่ะ กับต้นเทียน ดอกเข็มขาวมีความเป็นมาที่มาที่ไป เป็นดอกเข็มที่ใช้บูชา แล้วใครได้ใส่ไป จะมี จะมีความเชื่อว่า มีการ ใส่ไปแล้วมีความฉลาดเฉลียวแหลมคม ของผ้าแล้วก็ตัวคนใส่ด้วยค่ะ
เยี่ยมเหมาะแล้วที่ได้รางวัลนะคะ มีที่มาที่ไป ดอกเข็มขาวหมายถึงดอกที่ใช้บูชาครูเนาะดอกเข็มหมายถึงสติปัญญาแหลมคมเหมือนเข็มที่เราทิ่มนะคะ ทิ่มแทงแสวตัวนี้นะคะ ถ้าไม่คมก็แสวไม่ได้เนาะ
ครับยัง
มันเข้าไม่ได้อันนี้ก็คือที่มา
ยังเหลือต้นเทียนนะความหมายของต้นเทียนคืออะไรครับ
นะคะต้นเทียนนะคะ
ต้นเทียน ต้นเทียนก็เป็นต้นเทียนบูชาพระ ประจำ
วันพรรษา
ของเราทุกวันพุธแล้วก็ วันพระนะคะ
อ่าก็เปรียบเสมือนปัญญา
โอเค นะคะ
อ่า
เห็นด้วยไหมคะที่นั่งชมที่นั่งด
อ่าขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามท่านด้วย
ู เย่เยี่ยมมากนะคะ ที่หนึ่งดินแดงที่สองสำโรงพลันที่สาม
ดินแดง
ดินแดง
แดงนะคะ อ่าที่ที่